สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับ EP นี้นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นส่วนตัวนะครับโดยเป็นเรื่องของลูกค้านะครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอชี้แจงก่อนว่าทางเจ้าของช่องเนี่ย มีอาชีพเป็นโบรกเกอร์หุ้นนะครับหรือว่าเป็น marketing นะครับหรือถ้าจะพูดเป็นทางการนิดหนึ่งก็คืออาชีพที่ปรึกษาการลงทุนนะครับผู้แนะนำการลงทุนใน สังกัดบริษัทแห่งหนึ่งนะครับโดยหยิบยกเรื่องลูกค้าต่างๆที่เคยประสบพบเจอมานะครับอันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งที่จะพอเป็นอุทาหรณ์ได้ดีนะครับ แล้วก็ ในวันนี้นะครับก็จะเป็น long take เหมือนเดิมนะครับไม่มีการตัดต่อนะครับถ้าพูดผิดตะกุกตะกักยังไงก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับสนใจเนื้อหาก็พอเนาะ นะครับ ก่อนที่จะ เริ่มเรื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครกันก่อนตัวละครเนี่ยมีอยู่3ตัวหลักครับนั่นก็คือ1ครับลูกค้านะครับเป็นผู้ที่มือใหม่ลงทุนไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรเท่าไหร่ครับแล้วก็อีก1ตัวละครก็คือโบรกเกอร์คนที่1นะครับเป็นผู้หญิงนะฮะ อีก1ตัวละครนะครับคือโบรกเกอร์คนที่2ก็คือทางด้านเจ้าของช่องเองนะครับเป็นโบรกเกอร์หุ้นเหมือนกันนะครับอาชีพเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละบริษัทอยู่คนละสังกัดนะครับอยู่คนละจังหวัดกันเลยนะครับไม่เกี่ยวข้องกันไม่รู้จักกันใดๆทั้งสิ้นนะครับลูกค้าคนนี้ก็ได้ ใช้บริการทั้ง2โบรกเกอร์เลยเปิดไว้ทั้งสองที่นะครับ โดย แล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกใช้บริการคนไหนแต่ลูกค้าเนี่ยใช้ของทั้งสองที่พร้อมกันนะซื้อหุ้นอีกตัวหนึ่งก็คือใช้ของ โบรกเกอร์ที่1อีกตัวหนึ่งใช้ของโบรกเกอร์ที่2ครับสรุปว่ามี2พอร์ตนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับผมขออธิบายก่อนครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักนะฮะเพราะฉะนั้นมือใหม่บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับต้องอธิบายนิดนึงนะครับขออนุญาตอธิบาย สมมุติว่ามีบริษัทหุ้นอยู่บริษัทหนึ่งนะฮะตรงนี้บริษัทตรงนี้ที่เราซื้อขายกันบนกระดานเนี่ยธรรมดาเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าหุ้นสามัญ นะครับ แต่นะครับมันก็จะมีอยู่หลายบริษัทเลยที่นะครับเงินทุนของเขาไม่พอนะครับเมื่อเงินทุนไม่พอเนี่ยที่จะทำโปรเจกต์หรือว่าขยายธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็ต้องมีวิธีการหาเงินมานะครับไม่ว่าจะหาโดยวิธีการเพิ่มทุนโดยตรงก็คือ ออก ประกาศเพิ่มทุนนะครับเพิ่มทุนว่า หุ้นละเท่าไหร่เท่าไหร่ครับอันนี้ก็จะเดือดร้อนผู้ถือหุ้นนิดนึงนะครับว่าเราจะใช้สิทธิ์เพิ่มไหมนะครับเขาไม่ได้บังคับนะก็คือเขาจะให้สิทธิ์แล้วเราจะใช้ไหมแค่นั้นนะฮะ การเพิ่มทุนตรงนี้ขอไม่กล่าวถึงในตรงนี้เนาะเพราะว่ายังไม่เกี่ยวนะครับเกี่ยวกับการเพิ่มทุนโดยตรง การเพิ่มทุนโดยตรงเนี่ยมันยังไม่งงเท่า การเพิ่มทุนทางอ้อม นะครับตรงนี้ ซึ่งเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเขานิยมใช้วิธีการออกวอลเลนนะครับ มันอ้อมยังไงเพราะว่าเพิ่มทุนทางตรงเนี่ยเขาจะกำหนดวันไม่นานมากนะครับอย่างเช่นประกาศเพิ่มทุนน่ะอีกอาทิตย์2อาทิตย์แหละเราต้อง ทำการใช้สิทธิ์เพิ่มทุนต้องไปจ่ายเงินเพิ่มแล้วนะครับให้เพื่อที่จะได้หุ้นมานะครับไม่ใช่จ่ายเฉยๆนะจ่ายเพิ่มไปแล้วเราจะได้หุ้นจำนวนปริมาณเพิ่มขึ้นมาถือด้วยนะครับก็ไม่ใช่จ่ายเปล่า แต่การเพิ่มทุนทางอ้อมเนี่ยมันจะเข้าไปขอเงินตรงๆไงไม่ได้มันจะต้องรอตัว warrant ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นหุ้น ที่ มีราคาบนกระดานอีกเหมือนกันโดยส่วนใหญ่ก็จะ เราจะเห็นนะชื่อหุ้นสามัญนะครับจะนำหน้าแล้วตามด้วย warrant คือขีด W นะครับขีด W 1 W 2 W 3นั่นคือเป็นหุ้นที่มี warrant ก็คือเขาต้องการเพิ่มทุนทางอ้อมนี่เองนะฮะ ซึ่งตัว warrant เนี่ยถ้ามันหมดอายุเนี่ยเราถึงจะไปใช้สิทธิ์นะครับมันหมดอายุเขาจะกำหนดวันหมดอายุนานมากเป็นปีๆ2ปีนะครับแล้วแต่ตัวบางตัว5ปีก็มีนะครับ ซึ่ง จะต้องใช้เวลารอนานกว่าตัวเพิ่มทุนโดยตรงตรงนี้นะครับเพิ่มทุนโดยตรงตรงนี้เพราะฉะนั้น ทางบริษัทเนี่ยเขาเลือกที่จะเพิ่มทุนทางอ้อมโดยให้ warrant มาแล้วก็ warrant จะมีราคาเคลื่อนไหวบนกระดานให้เราซื้อขายได้ด้วย นะครับพอหมดอายุก็จะใช้สิทธิ์นะครับใช้สิทธิ์ในนี้มาถึงการสิทธิ์การแปลงเป็นหุ้นตัวสามัญนะครับ ใช้คำความเข้าใจให้ทันนะมือใหม่นะใช้สิทธิ์แปลงให้เป็นหุ้นสามัญโดยการแปลงเนี่ยจะต้องจ่ายเงินตามอัตราที่เขากำหนดไว้แล้วนะครับซึ่งเขาจะกำหนดไว้ล่วงหน้าแต่แรกทุกตัวนะครับ ใช้สิทธิ์ตอนหมดอายุเท่านั้นนะครับตอนยังไม่หมดอายุไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าสามารถซื้อขาย warrant ตรงนี้บนกระดานได้นะครับราคา warrant มันจะไม่สูงมากมันจะ ราคาไม่ถึงบาทก็มีบาท2บาทก็มีก็แล้วแต่ มูลค่าของ warrant ณตอนนั้นนะฮะ สรุปว่า พอหมดอายุนะครับสมมติว่าหมดอายุ เราก็มีสิทธิ์ที่จะเอาไปแปลงเป็นหุ้นแม่หรือว่าหุ้นสามัญนะครับถ้ามันคุ้มที่จะแปลงนะครับ โดยส่วนใหญ่ถ้าราคา ใช้สิทธิ์ต่ำกว่าราคาหุ้นสามัญนะครับเขาจะแปลงนะครับ แต่ถ้ามันไม่คุ้มอย่างเช่นราคาใช้สิทธิ์นะครับราคาแปลงเนี่ยแพงกว่าหุ้นสามัญเขาจะไม่แปลงกันเพราะว่า ไปซื้อหุ้นสามัญมาเพิ่มตรงๆเลยยังจะถูกกว่านั่นเองนะฮะซึ่งไม่คุ้มที่จะใช้สิทธิ์มือเก่าตรงนี้คงไม่ต้องอธิบายแล้วแต่ว่ามือใหม่ตรงนี้ไปทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้หน่อยนะฮะ ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ต้องลงทุนนะฮะทีนี้พอเรารู้แล้วว่า warrant ตรงนี้มันคืออะไรนะครับมันคืออะไรก็คือใบแสดงสิทธิการซื้อหุ้นตัวหลักตัวแม่หุ้นสามัญนั่นเองนะฮะเมื่อตอนหมดอายุนั่นเองถ้าแปลให้นะฮะ พอรู้ความหมายแล้วเราไปดูเนื้อเรื่องกันต่อ ทางด้านลูกค้าเนี่ยนะครับทางด้านลูกค้าเนี่ยก็ได้เข้าไปคุยกับ โบรกเกอร์ที่1นะครับโบรกเกอร์ที่1นะครับโบรกเกอร์ที่1ก็ได้ทำการเสนอซื้อให้ซื้อ warrant อยู่ตัวหนึ่งนะครับ โดยลูกค้าคนนี้ก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้าน warrant นะครับ ซึ่งราคาใช้สิทธิ์ณวันหมดอายุคือประมาณ36บาทเศษเท่าไหร่จำไม่ได้มันไม่36เป๊ะนะฮะมันมีจุดด้วยนะครับวันนี้มันนานแล้วผมก็จำไม่ได้ ทีนี้ หลังจากนั้นนะครับก็ ราคาไปดูราคาบนกระดานนะฮะก็คือณตอนนั้นก็คือประมาณ29บาทราคาหุ้นอ้างอิงก็คือหุ้นสามัญนะครับราคา29บาท แล้วก็ราคาของ warrant ตรงนี้ราคาไม่ถึง1บาทแล้วสังเกตเห็นนะครับราคาบนกระดานนะฮะราคาเป็นหุ้นสามัญเนี่ย29ราคาใช้สิทธิ์36นะครับตอนนี้ก็คือราคาหุ้นหลักหุ้นสามัญเนี่ยมันมีราคาต่ำกว่าราคาใช้สิทธิ์เพราะฉะนั้นมีแนวโน้มที่ หุ้น warrant ตัวนี้จะมีคนไม่ใช้สิทธิ์ก็คือมันไม่มีค่าอะไรเลยใช้สิทธิ์ไปมันก็แพงกว่ากระดานนะครับจะจ่ายแพงกว่าทำไมนะฮะ แล้วราคาของ warrant บนกระดานเนี่ยมีอยู่ประมาณไม่ถึง1บาทแต่จำเศษไม่ได้ละนานละนะครับไม่ถึง1บาทเป็นราคาที่ไม่สูงมากนักนั่นเป็นเพราะว่ามันใช้สิทธิ์ไม่คุ้มนะครับราคา warrant บนกระดานมันถึงราคาต่ำนะครับ เมื่อลูกค้าได้ฟังข้อเสนอแล้วก็ สนใจซื้อนะครับซื้อแต่ จุดผิดมันอยู่ตรงนี้ครับจุดผิดมันอยู่ตรงนี้ ทางด้านโบรกเกอร์คนนี้ให้ลูกค้าเนี่ยซื้อในราคา36บาทความจริงการซื้อตรงนี้เนี่ยการซื้อ warrant เนี่ยเราซื้อแค่ราคาบนกระดานก็พอนะครับราคาไม่ถึง1บาท นะครับ แต่ โบรกเกอร์คนนี้ให้ลูกค้าซื้อในราคาใช้สิทธิ์เลยนะครับโหโหดจริงนะฮะเพราะฉะนั้นลูกค้าก็ไม่รู้คิดอะไรครับไปซื้อนะไม่ใช่ไม่ซื้อซื้อเรียบร้อยนะครับ โดยซื้อราคาที่36บาทความจริงถ้าซื้อที่ราคาหุ้นสามัญไปเลยยังจะถูกกว่าไปอีกนะไม่ต้องไปเสียเวลาแปลงอะไรเงี้ยอันนี้ซื้อในราคาแปลงเลยด้วยซ้ำนะครับในตอนที่ยังไม่หมดอายุด้วยนะครับอันนี้ครับด้วยความไม่รู้นะครับความไม่รู้นะมันแพงกว่าความรู้เยอะนะครับตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ เขาไม่รู้นะครับนั่นก็คือเขาโอนเงินโดยตรงให้กับโบรกเกอร์ที่1นะครับไม่ได้โอนเงินเข้าบริษัทนะครับเหตุที่ไม่สามารถโอนเงินเข้าบริษัทนะครับตรงนี้ได้ก็คือมันผิดกฎระเบียบของตลาดหลักทรัพย์นะครับไม่ใช่เพราะว่า ไปเสนอให้เขาซื้อในราคา36บาทไงนะครับมันผิดความจริงการซื้อขายมันต้องไปซื้อตามราคา warrant นะครับบนกระดานก็คือไม่ถึง1บาทตรงนี้นะครับ มันก็เลยซื้อโดยเข้าบริษัทไม่ได้ผ่านให้บริษัทรู้เรื่องอะไรไม่ได้เลยนะครับก็คือคนนี้ก็เข้าบัญชีของโบรกเกอร์คนนี้ไปซึ่ง ปัจจุบันนี้นะครับ มีกฎเลยนะครับที่จริงนานแล้วล่ะห้ามโอนเงินโดยตรงให้โบรกเกอร์นะครับในการซื้อหุ้นหมายถึงว่าให้บุคคลนะครับ เราโอนเงินเข้าพอร์ตก็คือเหมือนเข้าบริษัทงั้นนะไม่เป็นไรครับแต่ถ้าโอนเงินเข้าโบรกเกอร์โดยตรงเนี้ยทำไม่ได้เลยนะครับใครเจอก็ต้องโดนยึดใบอนุญาตทันทีแต่เคสนี้ทำกันไปแล้วนะครับ ด้วยความไม่รู้โอนเงินเข้าบัญชีโบรกเกอร์เป็นเงินหลายแสนนะครับเป็นเงินหลายแสนนะครับก็ซื้อไปเยอะพอสมควรในราคา36บาท นะครับ ทีนี้ด้วยความไม่รู้นะครับแต่ ลูกค้าก็ยังมีเขาเรียกว่ามีบุญเก่าอยู่นิดนึงนะครับ บุญเก่ายังไงนะฮะ ลูกค้าเนี่ย ได้มาโทรมาคุยกับโบรกเกอร์อีกคนก็คือทางเจ้าของช่องนี่แหละนะครับว่า ซื้อไปแล้วซื้อตรงนี้ตรงนี้นะฮะ พอทางด้านผมเนี่ยเจ้าของช่องนะครับซึ่งเป็นโบรกเกอร์คนที่สองเนี่ย ฟังดูแล้วโหแปลกประหลาดทะแม่งทะแม่งมากทำไมถึงให้ซื้อในราคาใช้สิทธิ์เลยล่ะทั้งที่ warrant ยังไม่หมดอายุด้วยซ้ำนะครับ ยังเหลืออีกหลายปีเลยนะฮะเหลืออีก3ปีกว่าด้วยเช็คดูแล้วนะฮะ ซึ่งผมก็ได้อธิบายไปนะครับว่า มันก็ จ่ายแค่เฉพาะ warrant เท่านั้นถ้าจะเอาจริงๆนะจ่ายแค่เฉพาะค่า warrant บนกระดานไม่ราคาไม่ถึง1บาทตรงนั้นนะครับ ถ้าซื้อกี่หุ้นก็คูณไปนะครับคูณราคาไป ทีนี้ก็เพราะว่า ผมก็ให้จุกคิดเขาว่าถ้าจะซื้อ36บาทไปซื้อหุ้นตัวแม่29บาทไม่ดีกว่าเหรอยังถูกกว่าอีกเราจะมาเสียเวลา รอให้หมดอายุแล้วแปลงทำไมอะไรประมาณนี้นะครับลูกค้าก็บอกว่าทางนู้นเขาแนะนำมาว่าเดี๋ยวอีกหน่อยราคามันก็จะเกิน36บาทอะไรเงี้ยเราจ่าย36ตอนนี้ ซึ่งมันเหตุผลมันฟังดูแล้วทะแม่งทะแม่งอ่ะความจริงถ้าราคามันเกิน36เราซื้อ29ไม่ดีกว่าเหรอนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าคนนี้ก็ฟังผมอธิบายก็เข้าใจทุกอย่างแล้วว่าตัวเองน่าจะต้องโดนหลอกแล้วรู้สึกว่าโบรกเกอร์ที่หนึ่งที่เป็นผู้หญิงเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนกันด้วยเขาบอกนะฮะเป็นเพื่อนกันด้วยด้วยความไว้ใจเพื่อนนั่นเองนะฮะ เขาเลยหลังจากได้ฟังคำแนะนำต่างๆแล้วนะฮะเขาก็เลยได้กลับไป คุยกับโบรกเกอร์ที่หนึ่งนะครับกลับไปคุยกับโบรกเกอร์ที่หนึ่งนั่นก็คือ กลับไปคุยกับคนนี้นะครับ โดย ทำการเจรจาอะไรต่างๆว่าถ้าไม่คืนเงินฉันมานะฉันจะฟ้องโดนยึดใบอนุญาตแล้วก็ ออกจากอาชีพนี้ไปเลยอะไรเงี้ยปรากฏว่าโบรกเกอร์คนนี้กลัวเพราะว่ารู้อยู่แล้วเขารู้ของเขาอยู่แล้วว่าเขาทำผิดนะครับ โดยอากาศจะเนียนๆอ่ะอากาศจะเอาเงินไปเองเลยอ่ะพูดง่ายๆนะฮะก็คือเงินต้องหลายแสนนะฮะเอาเงินไปอาจจะให้หุ้น warrant มานิดหน่อยอะไรประมาณนั้นนะฮะ ถามว่า เป็นการหลอกผู้ไม่รู้ตรงนี้บาปไหมค่อนข้างบาปมากๆนะครับคือ ดีนะครับที่ยังมีโบรกเกอร์หลายคนนะครับถ้า ลูกค้าคนนี้เขามีโบรกเกอร์คนเดียวทำไงเขาเรียบร้อยไปเลยนะครับดีที่ว่าเปิดได้ไว้หลายอันนะฮะไว้ปรึกษาได้อีกคนหนึ่งนะฮะอันนี้เขาก็คุยสุดท้าย โบรกเกอร์ที่หนึ่งเนี่ยยอมคืนเงินทั้งหมดเพราะว่าเดี๋ยวจะ มีความผิดไง แต่ตามที่ผมถามนะเขาคืนเงินทั้งหมดแล้วคนนี้เอาเรื่องไหมเขาไม่เอาเรื่องนะเหมือนจะเป็นเพื่อนกันนี่นะครับเขาไม่เอาเรื่องนะครับแต่ว่าก็จะไม่คุยกันอีกต่อไปแล้วมานั้นนะฮะไม่คุยกันแล้วนะครับ ปรากฏว่าคนนี้ไม่โดนดำเนินคดีอะไรนะจากที่ผมถามลูกค้านะครับเขาบอกว่าเขาไม่อยาก จะยุ่งอะไรพวกนี้เพราะว่า เดี๋ยวมันจะยาวนะครับเงินก็ได้คืนแล้วก็พอใจละเพราะฉะนั้นตรงนี้อันนี้เป็นสิทธิ์ของทางลูกค้านะบางคนบอกว่าทำไมไม่ดำเนินคดีให้สูงสุดอะไรอันนี้เป็นสิทธิ์ของลูกค้าเนาะเราก็ไม่สามารถไปพูดให้เขาดำเนินคดีได้นะครับ ทีนี้ เมื่อได้คืนเงินทั้งหมดแล้วนะครับ ทางด้านลูกค้าคนนี้ ก็ปัจจุบันนี้ก็ใช้บริการโบรกเกอร์จากเจ้าของช่องอย่างเดียวเลยนะครับคนนี้อย่างเดียวเพราะว่า ไว้ใจนะครับแล้วก็ ดู อาการแนะนำอะไรต่างๆเนี้ยโอเคเขาพึงพอใจนะครับแล้วก็ใช้บริการมาประมาณสัก7 ปีแล้วเห็นจะได้นะครับเรื่องมันก็ปีมาตั้งแต่ปี56 57นะครับถ้าจำปีไม่ผิดนะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้รับในเคสนี้นะครับสิ่งที่รับในเคสนี้นะครับ1ทุกคนเนี่ยควรมีจรรยาบรรณในวิชาชีพของตนเองนะครับคือซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะครับ2นะครับ ควรเลือกโบรกเกอร์ที่ดีนะครับมีความสามารถเป็นที่ปรึกษานะครับอาจเก่งไม่เก่งแต่ว่ามีความซื่อสัตย์ก็โอเคละนะครับหรือว่าเก่งได้ด้วยก็ดีเลยนะครับในหนึ่งบริษัทของโบรกเกอร์เนี่ยมันก็จะมีเก่งไม่เก่งพนักงานที่เก่งหรือไม่เก่งปะปนกันไปเนาะเราก็อันนี้ก็ดูดีๆแล้วกันนะครับเพราะว่า บางที โบรกเกอร์ที่ดีมีความสามารถเนี่ยมันก็มีหาได้น้อยนะครับทีนี้ก็แล้วแต่ท่านเลยนะฮะว่าท่านจะไปเจอคนไหนนะครับ3นะครับ ถ้าไม่มีความรู้นะครับไม่ควรลงทุนในสิ่งนั้นอย่างตัวอย่างนี้คือลูกค้าเนี่ยไม่มีความรู้ทางด้าน warrant ไม่ควรจะจ่ายเงินออกจากกระเป๋าแม้แต่บาทเดียวถ้าไม่มีความรู้นะครับไม่ควรจะไปซื้อเลยนะครับควรจะศึกษาหาความรู้จนเข้าใจก่อน นะครับเพราะฉะนั้น เราจะสูญเงินไปหรือว่าโดนหลอกไปตรงเนี้ย โดยที่ไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะครับ4นะครับหลีกเลี่ยง warrant ที่มีราคาใช้สิทธิ์สูงกว่าราคาปัจจุบันมากๆนะครับหรือ ถ้าจะลงทุนจริงๆก็เลือกตัวที่ราคาปัจจุบันเนี่ยมัน ต่ำกว่าราคาใช้สิทธิ์ซึ่งมันหายากมากบอกเลยตอนนี้มันก็ไม่ค่อยจะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับสิ่งที่จากเรื่องเล่าตรงนี้นะครับก็ขอให้ผู้ฟังเนี่ยผู้รับชมเนี่ย นำไป ปฏิบัตินะครับแล้วก็ไปเป็นข้อควรระวังต่างๆเพื่อไม่ให้ถูกหลอกในอนาคตนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทางเราก็ต้องขอขอบคุณมากที่รับฟังมาจนจบนะครับก็ฝาก กดติดตามช่องด้วยนะครับเพราะว่าช่องเราก็ค่อนข้างใหม่เนาะอย่างไรก็จะมีเรื่องเล่าดีๆนะครับอีกมากมายเกี่ยวกับทางด้านการทำงานของตนเองนะครับเยอะแยะมากหรือแม้กระทั่งเรื่องเล่าจากคนอื่นจากผู้ประสบความสำเร็จแล้วต่างๆจะมานำเสนอ นะครับในหลายๆอีกหลายเรื่องนะครับมีเป็นโกดังเลยอยากจะถ่ายทอดมากแต่ว่าจะทยอยมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ